ก่อนรับฟังธรรมะ ขอเชิญทุกท่านร่วมกดติดตาม กดถูกใจ และแสดงความคิดเห็น สาธุ ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เรียบเรียงเนื้อหา หากมีส่วนใดไม่ถูกต้องตามหลักธรรม ผู้จัดทำขอน้อมรับด้วยความเคารพ และยินดีต่อการสนทนาแลกเปลี่ยนภาษาธรรมอย่างสุภาพเสมอ สาธุ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านเดินทางสู่เส้นทางแห่งความรู้ที่สงบเย็น และทำความเข้าใจในธรรมะที่ลึกซึ้งอย่างแท้จริง เคยสงสัยไหมครับว่า พระพุทธเจ้าที่เรากราบไหว้ กับพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งที่ไม่ได้ประกาศศาสนา พระองค์ทั้งสองมีความแตกต่างกันอย่างไร ทำไมพระองค์หนึ่งจึงทรงเผยแผ่ธรรม แต่อีกพระองค์กลับทรงเลือกที่จะสงบอยู่เพียงลำพัง คำถามเหล่านี้พาเราไปสู่การทำความเข้าใจความหมายของการตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่ ความหมายของการสั่งสมบารมี และความหมายของการช่วยเหลือสรรพสัตว์ การบรรลุธรรมเป็นความสำเร็จสูงสุดของชีวิต แต่การช่วยเหลือผู้อื่นให้บรรลุธรรมนั้น คือความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ที่ต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมีนับไม่ถ้วน หากคุณพร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์นี้ ผมขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับผม เพื่อค้นหาคำตอบว่า ปัจเจกพระพุทธเจ้ากับสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างกันอย่างไร และทำไมการเดินทางสู่การเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถึงมีเส้นทางที่หลากหลาย แต่จุดหมายปลายทางของความหลุดพ้นนั้น คือจุดเดียวกัน
การนิยามพระปัจเจกพุทธเจ้า เรามาเริ่มต้นกันที่พระปัจเจกพุทธเจ้าครับ พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือปัจเจกบุตดาในภาษาบาลีคำว่าปัจเจก แปลว่าเฉพาะตน หรือผู้เดียว พระปัจเจกพุทธเจ้า คือผู้ที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ค้นพบหนทางแห่งความหลุดพ้นได้ด้วยพระองค์เอง โดยไม่ต้องมีใครมาสั่งสอน แต่สิ่งสำคัญคือ เมื่อบรรลุธรรมแล้ว พระองค์จะไม่ได้ประกาศคำสอนให้ผู้อื่นได้รู้ตาม ไม่ได้รวบรวมหมู่คณะ ไม่ได้ตั้งศาสนาขึ้นมา เหตุที่เป็นเช่นนั้น พระธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสรู้ มีความลึกซึ้งและละเอียดอ่อนเกินกว่าที่สัตว์โลกในยุคนั้นจะเข้าใจได้ ดังนั้น การเผยแผ่จึงไม่เกิดขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงเปรียบเสมือนหน่อแรดที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว และมุ่งมั่นอยู่ในความสงบ ท่านจะดำรงอยู่เฉพาะในยุคสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น หรือที่เรียกว่าพุทธันดร ยุคสมัยที่ไม่มีผู้ใดรู้หนทางแห่งความพ้นทุกข์ การปรากฏขึ้นของท่านจึงเป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นบุญเขตอันบริสุทธิ์ เป็นเนื้อนาบุญให้มนุษย์และเทวดาได้สร้างบุญกุศล แม้จะไม่ได้ประกาศธรรม แต่การดำรงอยู่ของท่านก็ยังคงคุณค่าทางธรรมอันยิ่งใหญ่ และเป็นที่เคารพบูชาของเหล่าสรรพสัตว์
เส้นทางแห่งการบำเพ็ญบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้า การจะมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย พระองค์ต้องสั่งสมบารมี หรือความดีความชอบอันยิ่งยวด มายาวนานถึงสองอสงไขยกับอีกแสนมหากัป การบำเพ็ญบารมีนี้ คือการสั่งสมคุณธรรมต่างๆให้เต็มเปี่ยม เพื่อให้จิตใจพร้อมสำหรับการตรัสรู้ บารมีที่สำคัญคือทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา แต่การบำเพ็ญบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้า จะเน้นที่การปฏิบัติเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรืออัตตหิตสมบัติเป็นสำคัญ ไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่เท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การปฏิบัติของท่านจึงเป็นไปอย่างเข้มข้น มุ่งสู่เป้าหมายคือการตรัสรู้ด้วยตนเอง และเมื่อบรรลุธรรมแล้ว แม้จะมีความสามารถในการอธิบายธรรมะได้ แต่ก็ไม่ได้มีความรอบรู้ในทุกสรรพสิ่งเท่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มีสัพพัญญุตญาณ หรือทศพลญาณ ที่จะทำให้เข้าใจในธรรมะของสรรพสัตว์ทั้งปวงได้อย่างลึกซึ้ง ท่านจึงไม่สามารถตั้งศาสนา ไม่สามารถชี้หนทางอย่างละเอียดแก่ผู้อื่น เปรียบได้กับการค้นพบแผนที่ขุมทรัพย์ด้วยตนเอง แต่มิได้สร้างแผนที่ใหม่เพื่อบอกผู้อื่นทั้งหมด เพียงแต่ชี้ให้เห็นว่ามีทางอยู่เท่านั้นเอง
การนิยามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้เรามาดูพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันบ้างครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสัมมาสัมพุทธะในภาษาบาลี คำว่าสัมมาแปลว่าโดยชอบ ชอบแล้ว สัมพุทธะแปลว่าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผู้ที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเช่นเดียวกับพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือ เมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงประกาศคำสอนให้ผู้อื่นได้รู้ตาม ทรงตั้งศาสนา ทรงรวบรวมหมู่คณะ และทรงเผยแผ่ธรรมะแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระพุทธเจ้าของเรา พระสมณโคดม ก็ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทนทุกข์ทรมานกับการค้นหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์นานถึงหกปี และเมื่อตรัสรู้แล้ว ทรงใช้เวลานานถึง สี่สิบห้า ปี ในการเผยแผ่คำสอน เพื่อให้สรรพสัตว์ได้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร
การเผยแผ่ธรรมของพระองค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การบอกเล่า แต่เป็นการวิเคราะห์ การจัดระบบ การจัดหมวดหมู่ และการอธิบายธรรมะที่สอดคล้องกับจริตของผู้ฟังแต่ละคน เพื่อให้เข้าใจได้อย่างง่ายดาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง การปรากฏขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเปรียบได้กับการที่ดวงอาทิตย์ขึ้น เพื่อส่องแสงสว่างไปทั่วโลก ทำให้สัตว์โลกได้เห็นหนทางอันถูกต้อง
เส้นทางแห่งการบำเพ็ญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เส้นทางสู่การเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเส้นทางที่ยาวนานและยากลำบากอย่างที่สุด พระองค์ต้องบำเพ็ญบารมีด้วยความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่กว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าหลายเท่า การบำเพ็ญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเป้าหมายเพื่อประโยชน์ผู้อื่น หรือปรัตถจริยาเป็นหลัก พระองค์ต้องสั่งสมบารมีนานถึงสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป หรือในกรณีของพระพุทธเจ้าของเรา คือ ยี่สิบ อสงไขยกับอีกแสนมหากัปตามประเภทของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ในช่วงเวลาที่ยาวนานนี้ พระองค์ยอมสละทุกอย่างที่ตนมี ไม่ว่าจะทรัพย์สมบัติ อวัยวะ หรือแม้กระทั่งชีวิต เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น การบำเพ็ญบารมีของพระองค์จึงเป็นการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของสรรพสัตว์ ไม่ใช่เพียงแค่ตนเอง และเมื่อบรรลุธรรมแล้ว พระองค์จึงทรงมีสัพพัญญุตญาณ คือความรู้แจ้งในทุกสิ่ง และทศพลญาณ คือพละกำลังทางปัญญา ที่ทำให้เข้าใจในธรรมะของสรรพสัตว์ทั้งปวงได้อย่างลึกซึ้ง ความรู้ที่สมบูรณ์นี้ทำให้พระองค์สามารถแสดงธรรม และชี้หนทางแห่งการดับทุกข์ได้อย่างชัดเจน
การเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจน เพื่อสรุปให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ผมขอเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างทั้งสองพระองค์ในประเด็นสำคัญสำคัญดังนี้ครับ ประการแรก ด้านการบำเพ็ญบารมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้เวลาบำเพ็ญบารมียาวนานกว่ามาก เพื่อเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้า ใช้เวลาสั้นกว่า เพื่อเป้าหมายในการหลุดพ้นด้วยตนเองเป็นหลัก ประการที่สอง ด้านความรอบรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีสัพพัญญุตญาณ รู้แจ้งในสรรพสิ่ง ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้า แม้จะมีความบริสุทธิ์และปัญญา แต่ไม่ได้มีความรอบรู้อย่างสมบูรณ์เท่า
ประการที่สาม ด้านบทบาท พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ก่อตั้งศาสนา ทรงนำทางให้สรรพสัตว์นับไม่ถ้วน ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงอยู่โดดเดี่ยว ไม่ได้ประกาศธรรม และเป็นบุญเขตเฉพาะตน การเปรียบเทียบนี้ไม่ได้เป็นการบอกว่าใครดีกว่าใคร แต่เป็นการอธิบายถึงภาระหน้าที่ที่แตกต่างกัน ที่ทั้งสองพระองค์ทรงมี เพื่อให้เหมาะสมกับยุคสมัย และความต้องการของเหล่าสรรพสัตว์
ความสัมพันธ์กับพระอรหันต์ เพื่อทำความเข้าใจให้ครบถ้วน เราต้องพูดถึงพระอรหันต์ด้วยครับ พระอรหันต์คือผู้ที่บรรลุธรรม หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงแล้ว แต่การตรัสรู้ของพระอรหันต์เกิดขึ้นจากการที่ได้ฟังธรรม และได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์จึงเป็นผู้ที่ตรัสรู้ตาม ไม่ได้ตรัสรู้ด้วยตนเองอย่างสิ้นเชิง เหมือนดั่งเช่น พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นเราสามารถจัดลำดับขั้นของพระผู้บรรลุธรรมได้ดังนี้ครับ อันดับหนึ่ง คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง และทรงประกาศธรรม อันดับสองคือพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แต่ไม่ได้ประกาศธรรม และอันดับสามคือพระอรหันต์ ผู้ตรัสรู้ได้ด้วยการฟัง และปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความแตกต่างนี้ทำให้เราเข้าใจว่า การตรัสรู้มีหลายระดับ และมีเส้นทางที่แตกต่างกัน ทั้งหมดล้วนนำไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ เพียงแต่ภาระหน้าที่ และความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นนั้น ไม่เท่ากันครับ
ในทางปรัชญาและคติธรรม การจำแนกพระพุทธเจ้าออกเป็นสองประเภท ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีในทั้งปรัชญาที่ลึกซึ้ง การเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คือการมุ่งเน้นอัตหิตสมบัติ คือการทำประโยชน์เพื่อตนเองเป็นหลัก ท่านมีปัญญาที่จะนำพาตนเองสู่การหลุดพ้นได้ แต่ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะเป็นผู้นำศาสนา การเลือกที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า อาจเป็นเพราะท่านปรารถนาความสงบ ต้องการความเรียบง่าย หรืออาจเพราะในอดีตชาติ ท่านสั่งสมบารมีเพื่อการหลุดพ้นของตนเองเป็นหลัก ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการมุ่งเน้นปรัตถจริยา คือการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ด้วยจิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาและมหากรุณาธิคุณ พระองค์ยอมสละความสุขส่วนตัว เพื่อรับภาระอันยิ่งใหญ่ในการนำพาเหล่าสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ การเลือกเส้นทางนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงการเสียสละที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นการยืนยันว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของพุทธศาสนานั้น ไม่ได้มีเพียงแค่การหลุดพ้นส่วนตัว แต่ยังรวมถึงการช่วยเหลือผู้อื่นให้หลุดพ้น ตามกำลังและความสามารถที่แต่ละบุคคลมี
บทบาทในพระไตรปิฎกและเรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องราวของพระปัจเจกพุทธเจ้าปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกและอรรถกถาหลายแห่ง โดยเฉพาะในคัคขวิสานสูตร ที่บรรยายถึงการใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเหมือนหน่อแรดเพื่อความหลุดพ้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวในอดีตชาติของบุคคลสำคัญ เช่นพระอานนท์ที่ในบางชาติได้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า และยังมีเรื่องที่น่าสนใจคือ พระเจ้าอชาตศัตรูและพระเทวทัตที่ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงการทำนายว่า ในอนาคตกาลหลังจากบำเพ็ญเพียรและชดใช้กรรมแล้ว ทั้งสองจะกลับมาเกิดใหม่ และได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เรื่องราวเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้า ที่แม้แต่ผู้ที่กระทำกรรมหนัก ก็ยังมีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้ในที่สุด และยังเป็นการย้ำเตือนว่า การเดินทางในวัฏสงสารเป็นเรื่องที่ยาวนาน และทุกชีวิตล้วนมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองไปสู่การบรรลุธรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นหนทางใดก็ตาม
สรุปและคติธรรม ในที่สุดการเดินทางของเราก็มาถึงช่วงสุดท้าย เราได้ทำความเข้าใจถึงความแตกต่างที่ลึกซึ้ง ระหว่างพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การตัดสินว่าใครยิ่งใหญ่กว่าใคร แต่คือการตระหนักว่าการบรรลุธรรมนั้นมีหลากหลายรูปแบบ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างของผู้ที่มุ่งมั่นในการช่วยเหลือตนเอง ดำเนินชีวิตอย่างสงบ และมุ่งมั่นสู่ความหลุดพ้น ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือแบบอย่างของผู้ที่เสียสละอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อนำพาผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ทั้งสองพระองค์คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เพียงแต่ภาระหน้าที่และเส้นทางแห่งการบำเพ็ญบารมีที่เลือกนั้นต่างกัน คติธรรมที่เราสามารถนำไปใช้ได้ก็คือ ไม่ว่าเราจะเลือกเดินทางใดในชีวิต ขอให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และขอให้การเดินทางของเรา มีทั้งความมุ่งมั่นเพื่อการพัฒนาตนเอง และมีจิตที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็ถือเป็นการบำเพ็ญบารมี และเป็นหนทางที่นำไปสู่การหลุดพ้นในที่สุด ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเจริญในธรรมครับ สาธุ